เอ็มมุกฟาย Movie Insight
ว่าไง วัยรุ่น ชัคกี้ ชัคกี้ทีวีซีรีส์ สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับ Chucky ที วีซีรีส์ในตอนจบซีซั่นแรกของ Chucky ที วีซีรีส์ก่อนจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดติดตาม เอ็ม มุกไฟ Channel กันด้วยนะครับ ใครกดแล้วพี่เอ็มก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม ไม่ให้เสียเวลาไปรับชมกันเลยครับ ในตอนจบของ Chucky ที วีซีรีส์ตอนที่ แปด เริ่มเรื่องแอนดี้ไปที่บ้านของจูเนียร์เพื่อตามหาเจคและเขาถามคำถามกับจูเนียร์แอนดี้เตือนจูเนียร์ให้อยู่ห่างจากตุ๊กตาและเมื่อแอนดี้กลับออกไปชัคกี้มันโผล่มาจากโถส้วมจูเนียร์ถามมันว่าทำไมมันไม่ฆ่าแอนดี้ในตอนนั้นชัคกี้บอกว่ามันได้เตรียมแผนสุดพิเศษสำหรับแอนดี้เอาไว้แล้ว ขณะที่เจคและเล็กซี่คุยกันถึงเหตุผลว่าทำไมชัคกี้ถึงต้องการครอบงำพวกเขาทันใดนั้นเองก็มีเสียงผิวปากดังขึ้นเจ้าชัคกี้มันโผล่มาจะทำร้ายพวกเขา คลายก็โผล่มายิงหัวมันกระจุย เธออธิบายให้เจคและเล็กซี่ฟังว่ามีชัคกี้อยู่หลายตัวด้วยคาถาวูดูที่สามารถแยกวิญญาณเข้าสิงกับตุ๊กตากู๊ดกายตัวอื่นๆคลายยังบอกด้วยว่าชัคกี้สามารถฆ่าเด็กคนหนึ่งได้เขาก็สามารถสร้างกองทัพของเขาได้เจคบอกคลายว่าพวกเขาต้องไปช่วยเดวอนที่กำลังตกอยู่ในอันตรายแต่เพื่อให้พวกเขาปลอดภัยคลายจึงวางยาพวกเขาทั้งเจคและเล็กซี่ก็สลบไป ที่บ้านของชาลส์ลีเรทิฟฟานี่เจอนิก้านอนอยู่ที่พื้นเธอกำลังจะฉีดยาสลบนิก้าแต่นิก้าก็ถีบเธอกระเด็นล้มลงนั่นไม่ใช่นิก้านั่นมันชักกี้มันกำลังจะแทงเธอด้วยมีดจูเนียร์และตุ๊กตาชักกี้ก็เข้ามาขัดจังหวะพอดีพวกเขาเดินลงไปที่ชั้นล่างที่ที่ขังเดวอนเอาไว้และมีกองทัพชักกี้ที่พร้อมจะออกอาละวาดนับสิบสิบตัว ที่หน้าบ้านทิฟฟานี่ได้ตกลงกับคนส่งของให้เอาตุ๊กตาชักกี้ไปส่งที่โรงภาพยนตร์ในคืนวันพรุ่งนี้เธอกลับเข้ามาในบ้านชักกี้และชักกี้คุยกันถูกคอทิฟฟานี่วีนใส่เขาทั้งคู่จนเธอโกรธจัดเผลอตบหน้าชักกี้ในร่างนิก้าที่ปากเสียทำให้จิตของนิก้าคนเดิมกลับมา ชัคกี้บอกทิฟฟานี่ว่าให้ฆ่านิก้าซะ แต่ทิฟฟานี่เกิดอาการลังเล มันจึงบอกจูเนียร์ให้ฆ่านิก้าแทน ทิฟฟานี่กลัวว่าจะเสียร่างนิก้าไป เธอจึงตัดสินใจตัดหัวเจ้าชัคกี้ และยังเตรียมแผนต้อนรับแอนดี้ นั่นคือกระเป๋าที่เต็มไปด้วยระเบิด ซี โฟร์ เธอวางกับดักเซ็นเซอร์ไว้ เมื่อมีอะไรผ่านเข้ามาโดนเซ็นเซอร์ ระเบิดก็จะทำงานทันที และทิฟฟานี่ จูเนียร์ และนิก้าที่สลบกับตุ๊กตาชัคกี้อีกตัว ก็ขับรถออกจากบ้านหลังนั้นไป ภายในบ้านขณะที่ตุ๊กตาชัคกี้หัวขาดกำลังจะฆ่าเดวอน แอนดี้ก็โผล่มาซัดมันด้วยไม้เบสบอล เขาช่วยเดวอนเอาไว้ได้ แอนดี้ถามมันว่าพวกตุ๊กตาชัคกี้ที่เหลืออยู่ที่ไหน ไคลก็เดินทางมาถึงที่นอกบ้าน เธอไม่รู้ว่าที่ประตูมีกับดักระเบิด เธอเปิดเข้ามาและบ้านทั้งหลังก็ระเบิดเป็นชิ้นๆ เมื่อเจคและเล็กซี่ตื่นขึ้น พวกเขาเห็นข่าวบ้านของชาลส์ลีเรระเบิด ทั้งคู่คิดว่าเดวอนตายแล้ว เจคเสียใจมาก แต่เดวอนก็ปรากฏตัวขึ้น และเขาปลอดภัยดี เดวอนเล่าให้เจคฟังว่ากองทัพชัคกี้กำลังมุ่งหน้าไปงานฉายภาพยนตร์การกุศลของนายกเทศมนตรี และพวกเขาต้องหยุดมัน ที่หน้าโรงภาพยนตร์เจนนิเฟอร์ทิลลี่ที่ทิฟฟานี่เข้าสิงเป็นแขกรับเชิญคนดัง และเธอได้นำตุ๊กตาชัคกี้จำนวนหนึ่งไปแจกให้เด็กที่ขาดแคลนทั่วประเทศ และยังมอบมันให้กับแคโรไลน์อีกด้วย จูเนียร์หลอกล่อให้เล็กซี่ไปหาเขา และเธอก็ถูกจับไป จูเนียร์ก็เปิดเผยธาตุแท้ความชั่วร้ายของเขาออกมา ขณะที่คนทั้งเมืองกำลังรับชมการฉายภาพยนตร์การกุศลอยู่ ที่ด้านหลังของจอหนัง จูเนียร์และชัคกี้พยายามเกลี้ยกล่อมให้เล็กซี่เข้าร่วมกับพวกเขา หลังจากจูเนียร์และเล็กซี่พูดคุยกันอย่างจริงใจ ทำให้จูเนียร์ได้สติ จูเนียร์กำมีดแน่นและพุ่งตัวไปแทงชัคกี้เข้าที่หน้าอก แต่ชัคกี้ก็ได้เสียบมีดเข้าไปที่ร่างของจูเนียร์ด้วย และเขาเสียชีวิตลงในที่สุด ที่นั่งในโรงภาพยนตร์ อีธานพ่อของเล็กซี่ถูกฆ่าตายคาเก้าอี้โรงหนังโดยชัคกี้ตัวหนึ่ง ที่มันซ่อนตัวอยู่ใต้เก้าอี้ และแทงมีดทะลุที่นั่งคนดู ขณะที่ภายในโรงภาพยนตร์เกิดความโกลาหลอลหม่าน เจคและเดวอนก็มาถึงที่เกิดเหตุ เจคบอกเดวอนให้พาแคโรไลน์ออกไป ชัคกี้ก็ออกมาจากใต้เก้าอี้และบอกกับเจคว่าเมืองเฮกเคนแซกจะต้องตกอยู่ในเงื้อมมือของมัน มันวิ่งไล่เจคและใช้มีดฟันไปที่ขาเขาจนล้มลง มันจะแทงเขาแต่เขาได้จังหวะและเหยียบมันไว้ติดพื้นแล้วกระแทกร่างมันเข้าไปกับผนังเจคบีบคอเจ้าชัคกี้ลิ้นจุกปากตาถลนออกมาและฆ่ามันจนตาย ที่หน้าโรงภาพยนตร์ทิฟฟานี่เตรียมรถบรรทุกตุ๊กตาชัคกี้สำหรับไปส่งที่สนามบินแต่แอนดี้ทุบคนขับรถสลบและขับรถออกไปแทนทิฟฟานี่เห็นดังนั้นเธอโกรธมากที่แอนดี้เข้ามาขัดขวางแผนร้ายของเธอแต่ยังไม่ทันไรตุ๊กตาทิฟฟานี่ก็โผล่มาจากด้านหลังและเอาปืนจี้แอนดี้ไว้และมันบอกให้แอนดี้ขับรถต่อไป ขณะที่นิก้าหลังจากที่เธอฟื้นจากการสลบเธอก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะเธอถูกทิฟฟานี่ตัดแขนตัดขาเธอทั้งสองข้างคราวนี้ไม่ว่าจะเป็นชัคกี้หรือนิก้าก็ไม่สามารถจะหนีไปไหนได้อีกแล้ว วันรุ่งขึ้นเจค เดวอน และเล็กซี่ไปเยี่ยมหลุมศพของสามพ่อแม่ลูกโลแกน บรี และจูเนียร์ เจคขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยชีวิตเขาและขณะที่พวกเขากอดกันอยู่ก็ปรากฏบุคคลลึกลับสวมถุงมือสีดำแอบมองพวกเขาจากด้านหลังของต้นไม้ ในตอนจบของซีซั่นชัคกี้นั่งอยู่ข้างเตาผิงพร้อมกับอ่านหนังสือมันเล่าให้เราฟังด้วยบทสรุปของการสังหารเหยื่อในซีซั่นแรกทั้ง ยี่สิบเอ็ด รายและมันบอกกับคนดูว่าเรื่องราวของคลายแอนดี้และนิก้าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาให้ติดตามได้ในซีซั่นสองและซีรีส์ก็จบลง ในชัคกี้ตอนที่ แปด ชัคกี้ตุ๊กตานักฆ่าได้อาละวาดนะครับจนนำมาสู่บทสรุปที่น่าตื่นเต้นในขณะเดียวกันก็ปูเนื้อเรื่องปูทางไว้สำหรับสร้างต่อในอนาคตข่าวดีครับคือเราจะได้ชมซีซั่นสองในปี สองพันยี่สิบสอง ข่าวยังไม่เป็นทางการบอกว่าน่าจะฉายเดือนตุลาคมเพราะเนื้อเรื่องตอนที่ แปด มันก็ยังไม่จบโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนของเหล่าตุ๊กตาชัคกี้ในรถบรรทุกที่แอนดี้ถูกทิฟฟานี่ในร่างของตุ๊กตาเอาปืนจี้บังคับเขาอยู่แผนชั่วร้ายของทิฟฟานี่คืออะไรเธอจะส่งตุ๊กตาชัคกี้เหล่านี้ไปที่ไหนแน่นอนครับมันเปิดเนื้อเรื่องที่จะต่อยอดรายละเอียดในอนาคต ส่วนคำถามของชัคกี้ในตอนที่ แปด นี้นะครับ หลายคนสงสัยว่าคลายที่เปิดประตูแล้วระเบิด เธอตายจริงๆหรือเปล่า ในเว็บไซต์ต่างประเทศเขาวิเคราะห์อย่างนี้ครับว่าเธออาจจะรอด เพราะเธอเป็นตัวละครในตำนาน ถ้าโผล่มาไม่กี่ฉากแล้วตายนี่ผมว่าแฟนๆชัคกี้เนี่ยคงมีเคืองครับ เพราะขณะที่บ้านระเบิดเดวอนก็ยังรอด แอนดี้ก็ยังรอด และที่สำคัญครับ ระเบิดมันไม่ได้อยู่ตรงประตูบ้าน ที่ประตูบ้านมันเป็นเซ็นเซอร์ แต่ตัวระเบิดเราจะเห็นว่าระเบิดมันระเบิดออกมาจากในบ้าน ไม่ใช่ที่ประตู และในฉากที่เจค เดวอน และเล็กซี่ ยืนไว้อาลัยจูเนียร์ที่หน้าหลุมศพ ก็มีบุคคลลึกลับนะครับ สวมถุงมือสีดำ ตามสมมุติฐานน่าจะเป็นมือของคลาย เพราะจะมีฉากที่เราเห็นว่าเธอสวมถุงมือสีดำบ่อยๆ และมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่แฟนๆชัคกี้เขาเดากันว่านั่นอาจจะเป็นตัวละครเกลนด้าลูกของชัคกี้และทิฟฟานี่ ตัวละครที่ยังไม่โผล่มาก็เป็นได้ แต่ในตอนที่ แปด นี้เราได้เห็นทิฟฟานี่ในร่างตุ๊กตาโผล่มา และบังคับให้แอนดี้ขับรถบรรทุกตุ๊กตากองทัพชัคกี้เพื่อไปยังสนามบิน ซึ่งปลายทางก็คือเมืองลอสแองเจลิส และที่นั่นคือบ้านของทิฟฟานี่ที่อาศัยอยู่กับเกลนด้าลูกของเธอ จากเหตุผลนี้นะครับ อาจเป็นไปได้ที่เราจะได้พบเกลนหรือเกลนด้าในซีซั่นสอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวในซีซั่นหนึ่งของ Chucky ที วี Series แต่ยังไม่จบนะครับ คลิปหน้าผมจะมาสรุปเรื่องราวให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งกับ Chucky ที วี Series ซีซั่นหนึ่ง วันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง เอ็ม มุกไฟด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ Chucky ที วี Series
เอ็ม มุกฟาย Movie Insight